ที่วัดเขาจาท่าโป่งธรรมไพบูลย์พญานาคได้ทำการแต้มของลำตัวพญานาคประกายทองด้วยกัน สองต้นเป็นที่กำลังใกล้จะเสร็จแล้วสองต้นหน้าสีแดงแรงฤทธิ์กับสีน้ำเงินประกายทอง นะทั้งคู่ โยมชมหน้าแล้วสวยไหม สวยไหมสวยนะ อ่ะย่อเล็กลง เกิดความสวยงาม ประกายทองสีแดงแรงฤทธิ์ประกายทอง ช่วงเวลาบ่าย สิบสี่นาฬิกา หรือ ห้าสิบกว่านาทีโดยประมาณ นะความสวยงามปรากฏ ฉายแสงความสวยงามเกิดขึ้น นะฮะชมด้านหน้าความสวยอีกครั้งหนึ่ง ซูมเข้าไป เอาสวยนะญาติโยมสาธุการพร้อมกันสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ขอโมทนาบุญกับโยมติดตามด้วยนะฮะและกดแชร์ให้กับพระธิการญาณชาติสุขิโต ขอเจริญพร